คริสเตียนยังแย่งได้โอ้โห
โอ้โหจังหวะนี้ก็ไม่ฟาวล์
ได้ครับราชยองจะโต้กลับโอ้โห แดงโก้เซก้าเสียข้างหลังเป็นเหลืองแรกเลยครับ นี่ครับจังหวะนี้
ผู้ตัดสินวรเชษฐ์วงศ์คำดีนี่ไม่รอช้าเลยนะครับ
ถนอมบริคุตเนี่ยวิ่งลายอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
น่าจะมี
กำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ
อ้าวแล้วให้ใบแดงเลยครับให้ใบแดงผู้เล่นสำรองนะครับ
น่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูครับ
ไม่ใช่ใบแดงผู้เล่นในสนามนะครับใบแดงผู้เล่นที่อยู่ในม้านั่งสำรอง
ครับ
หมายเลข20นะครับ ตินภพศรีสถิตแล้วครับ
เตือนภพครับผม
นี่ครับตินภพศรีสถิตนะครับ เป็นผู้สำรองก็โดนใบแดงนะครับยาย่าไปได้ทุกครั้งถึงด้านหลังแล้วก็แก้ได้อยู่ด้วยหรือเปล่าจุดโทษเลยครับหลายครั้งแล้วครับที่พยายามอยู่ยาย่าเอายาย่าไม่อยู่จริงครับเทพพิโนไทย
เตือนภพ
ตัดเข้าไปเรียบร้อยครับ1-0อ้าว ผู้ตัดสินให้ยิงใหม่นะครับ ให้ยิงใหม่ครับ อันนี้ครับ ธีรเทพ มุมเดิมครับโอ้โหตัดได้แล้วไม่เข้าตามลูกยิงเข้ามาครับคนก็ระบาดไม่ได้นะครับโอ้โหยิงสินตามที่ก็ไม่เข้า ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ นี่ครับดูจังหวะที่ยิงลูกครั้งนี้นะครับ
ปัดไปชนเสา
ปัดมา
แหมแล้วดูชาร์จตรงนี้ครับเจ้ามุ้ย
ด้วยการเสมอกัน0-0นะครับ
ยันนิกก็พยายามจะมาสอบถามกับคุณวรเชษฐ์วงศ์คำดีนะครับว่า ตัดสินยังไง
เอาไม่ได้ดูครับ แม่ยาย่าก็ยัง เมออยู่นะครับ
ยาย่าคิดถึงแฟนที่ไอวอรี่โคสต์หรือเปล่า
เอาละครับยาย่าจะเลี้ยงอะไรทีหนึ่งหาขึ้นไปยาย่าหลุดเดียวแล้วครับยาย่าหนึ่งก็โดนรวบล้มลงจุดโทษนะครับ โอ้โห จุดโทษนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับจุดโทษ ใบแดงนะครับเหลืองที่สองในการใบแดงเจษฎางามเมือง
สุทธินันท์นนทีประคองแล้วแต่ก็ไม่ไหวนะครับจังหวะสุดท้ายที่ไปผลักหลังเลยก็คือเจษฎางามเมือง
โทษ
เป็นดักโน่ครับ
แดกโนเซียก้านะครับ แดกโนเซียก้าเจอกับโกศิน เซฟในครึ่งแรกมาแล้วนะครับแดกโนเซียก้ายิงเรียบร้อยครับคราวนี้ ไม่มีข้อสงสัยครับ1-0นาทีที่85ของดูกองเชียร์เมืองทอง1คะแนนโอ้อย่างนี้ต้องมีอย่างน้อยเหลืองเลยครับ แสกรวบไม่มีเหตุผลนะครับแดงครับแดง โอ้เตะตัดขาเลยครับ
สุทธินันท์นนทีนะครับเดินเข้าไปหาไลน์แมนอย่างถนอมบริคุตเลย
รู้จัก โอ้โห อย่างนี้ยิ่งไม่มีโอกาสเลยครับเพราะว่ายาย่านอนนานแน่
ต้องบังเล่นอยู่แล้วครับ นี่ดูกองเชียร์น่ารักเลยครับผม
หมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นอันว่า เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเฉือนเอาชนะราชนาวีระยองไปได้หวุดหวิด1-0จากการ